สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราอัดเร็ว อัดติดต่อกันนะ เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมง วันนี้เรากลับมาเล่นเกมพนักงานกันอีกแล้ว วันนี้เราจะเป็นพนักงานตำรวจกันนะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะ วันนี้เราจะมาเป็นพนักงานตำรวจ หรือเรียก หรือเรียก The Police Experience เดี๋ยวเราไปนั่งกันแล้ว ใครใครอยากมานั่งก็นั่ง อ่ะมา เล่นคนเดียวก็ได้มา บทที่หนึ่ง อุ๊ย เราจะเป็นตำรวจพนักงานเริ่มต้น ยินดีต้อนรับสู่วันแรกของคุณในฐานะตำรวจงานของคุณคือการรับสายเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งและ อะไรไม่รู้ รอสายด่วน นี่คือโดนัทเน่านะ และนี่คือโดนัทเน่า มันยัง สวัสดีครับ คุณมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไร ฉันเป็นพยานในการปล้นชายติดอาวุธเพื่อนปล้นหลังร้านค้า โอเคโปรดใจเย็นๆคุณอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ในพื้นที่สอง อาล่ะเรากำลังส่งตำรวจไปยังตำแหน่งของคุณโปรดโปรดรักษาความปลอดภัยและรอให้พวกเขามาถึง โต้ตอบ ชึบ มา รอสายด่วน ฆาตกรต่อเนื่องถูกจับได้เพราะฆ่าครอบครัวได้หลบหนีออกจากคุกเขาถูกพบครั้งแรกที่เมืองซิลเวอร์สโตน ถ้าคุณเห็นเขาหรืออะไรที่น่าสงสัยให้รายงานทันที จับสเกร์ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เก้าเก้าหนึ่งคุณมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไร ฉันเพิ่งได้ยินเสียงปืนหลายนัดในละแวกบ้านของฉัน โอเคโปรดใจเย็นๆคุณอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ในพื้นที่หนึ่ง กดหนึ่ง กำลังส่งตำรวจไปยังตำแหน่งของคุณโปรดรักษาความปลอดภัยและรอให้พวกเขามาถึง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันกดแชร์กันด้วยนะ ให้ถึงหนึ่งร้อย ก็เก้าหนึ่งหนึ่งคุณมีเหตุการณ์อะไรไหม ฉุกเฉินอะไรไหม ฉันไม่สามารถหาลูกของฉันได้เขาหายใจไม่เป็นเวลาหลายชั่วโมง โอเคโปรดใจเย็นๆคุณอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ในพื้นที่สี่ ไหนอะพื้นที่สี่อะ เดี๋ยวพื้นที่นั้นไม่มีอยู่ หรอเล่นบ้านใครล่ะ โกดังไหนคือไหนไหนคือโกดัง อ๋อโกดัง Storage ไป เข้าไปหน่อย หยิบเอกสารหน่อย แล้วหยิบเสร็จแล้วนะ นั่นอะไร อะไรล่ะ อะไรจินตนาน อะไรคือจินตนาน แต่ โอเคนะ ก็มีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไร ฉันเพิ่งเห็นผู้บุกรุกเข้าไปในบ้านถอนบ้านของฉัน โอเคโปรดใจเย็นๆคุณอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ในพื้นที่หนึ่ง กด เพลงคือดัง ดูเหมือนว่าถึงเวลาจะกลับด้านแล้วบายในในที่สอง เก็บ เราจะว้าไปตอนที่เราทำงานเสร็จนะ สาม สอง หนึ่งไปโอเคเสร็จแล้วนะ ฉันต้องเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ ปิด shutdown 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 ปิด กลับ คืนที่สอง กลับมาแล้ว ก็ก็หนึ่งคุณมีเหตุการณ์แล้วไม่ไม่อยากอ่านแล้ว อืม อืม ได้ ปิดเปิดเปิดสวิตช์ มันสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอ ห้องน้ำสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอ อืม มันก็ไม่ค่อยสกปรกนี่ เช็ด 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 รับสาย อืม เปิดสวิตช์ ตรงไหน หยิบ อืม รดน้ำให้เสร็จไปจบ ดีตอนนี้รดน้ำเสร็จ อุ้ย ไฟ ไหนคือห้อง generator ระวังมีฉาก jump scare มานะ ระวังมีเหมือนวันนั้นนะ ตอนนั้นอะ ไอ้ที่เราตาย jump scare บุ่ม อันนั้นอะ ระวังนะมี jump scare เฮ้ย หนีเลยนะ หนีเลยนะ ว้า ตัวอะไร อันนั้นแหละ นั่นไง ฉาก jump scare มาอีกแล้ว ติดต่อ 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 ต่อ ติดต่อ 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 เขากำลังขอความช่วยเหลืออยู่นะ ไป มัน โอ้มันไปไม่ได้อะ ก็รายงานแล้วไงเมื่อกี้ เขาไม่รับ ทำอะไรต่อ กลับบ้าน คืนที่สาม นี่คือออฟฟิศ Return Restart Restart แล้วก็ restart มันมาแน่เลย เอามันออก เอามันออก มันออก มันออก เฮ้ย เฮ้ย มันมีลูกหนู เฮ้ย เอาออก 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 มันออกลูกมาไหมเนี่ย อยู่ไหนอ่ะ ทำงานต่อ ตึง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  อ่ะหยิบ เอียงเนี่ย อุ้ย ไม่ใช่ละ ไอ้ไอ้ไอ้ฆาตกรแน่ มันมาแน่ อุ้ยมันมาแน่เลย ใครคิดว่ามันมามั่งมาแน่มาแน่มาแน่ คิดนะว่ามันมาแน่ อุ้ยมันจะมาไหม อุ้ยมันมาแน่ อุ้ยมันทางทางอยู่ไหนได้จำไม่ได้ ตรงไหน มองไม่เห็นอะ มองไม่เห็น ตอนนี้คือมองไม่เห็นเลยเลย อ๋อข้างหน้าอุ้ย เมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวมันมาแน่ อะไรเรา เมื่อกี้ผีติดบั๊ก ใช่เมื่อกี้ผีติดบั๊ก เมื่อกี้เดินชนผี อุ้ย โอเคนะ เราตายอีกแล้ว ไม่เป็นไร นะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บายบาย อย่าลืมกดติดตามถึงหนึ่งร้อยด้วย ลา ลาก่อนนะ